อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ตามทฤษฎีอาร์เตต้า ไวท์ซาก้า คู่หูสุดอันตรายในเกมรุกฝั่งขวาไอ้ปืนใหญ่ อาร์เตต้าเคยพูดเอาไว้กับนักเตะเยาวชน ระหว่างการประชุมการฝึกสอนกับสมาคมฟุตบอลเวลส์ในปี สองพันสิบเจ็ด ผมไม่ชอบการสร้างเส้นตรงระหว่างผู้เล่นริมเส้น ขณะที่บนหน้าจอเขากำลังอธิบายว่าทำไม เขาจึงต้องเปลี่ยนมุมการรับส่งบอลแบบดั้งเดิม ระหว่างฟูลแบ็กกับปีก ทำไมล่ะ เพราะฟูลแบ็กจ่ายขึ้นไปตรงๆ ให้ผู้เล่นตำแหน่งปีก เมื่อรับบอลเขาจะหันหลังให้กับประตู และไม่สามารถพาบอลขึ้นหน้าไปได้ เมื่อมีคู่แข่งอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อคุณจ่ายบอลเป็นแนวทะแยงมุม ปีกจะสามารถเอาบอลไปเล่นต่อได้ทันที ตอนนี้สิ่งที่เขาพูดในตอนนั้นกลายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับริมเส้นฝั่งขวาของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ อย่างประตูนำ สองศูนย์ ของบูกาโยซาก้า ในเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นวิธีการจ่ายบอลแบบนั้น บูกาโยซาก้าเป็นผู้เล่นคีย์แมนของอาร์เซนอล และการป้อนบอลให้เขาในลักษณะที่ทำให้เขาทำได้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เขามีผลกระทบต่อเกม และตอนนี้ทุกทีมมีความกังวลในการดวลตัวต่อตัวกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างในเกมที่พบกับแมนยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่อาร์เตต้าไม่ต้องการ เมื่อไว้เห็นซาก้ากำลังจะวิ่งเข้ามารับบอลเลือกจ่ายไปตรงๆ แต่ลุคชอได้อ่านสถานการณ์และบีบซาก้าได้เต็มที่ แม้ว่าจะลงเอยด้วยการที่ทำให้ชอไปทำฟาวล์ใส่ซาก้า แต่ไม่ใช่สถานการณ์ในอุดมคติของอาร์เตต้า เพราะมันเป็นการหยุดการเล่นเกมรุก และเปิดโอกาสให้แนวรับยูไนเต็ดได้มีการจัดตำแหน่งการยืนกันใหม่ ซึ่งก็เป็นสาเหตุว่าทำไมอาร์เตต้า ถึงไม่อยากให้ซาก้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่เขาต้องการให้ไว้ชะลอการส่งบอลจนกว่าช่องการจ่ายบอลจะปรากฏขึ้น แล้วซาก้าหมุนตัววิ่งเข้าไปจากด้านใน จากนั้นไว้ก็จ่ายเป็นแนวทะแยง เพื่อให้เขาวิ่งมารับบอลด้วยซ้ายที่ถนัด มันเปิดพื้นที่ทั้งสนาม และทำให้เขามีช่องว่างในการเล่นเกมรุก ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่กองหลังคู่แข่งยากจะรับมือ นี่คือสิ่งที่อาร์เตต้ามองหา อย่างในเกมกับเลสเตอร์ โอเดการ์ดเมื่อได้รับบอลจากจอร์จินโญ่ ก็จ่ายทะแยงไปให้กับซาก้าที่ขยับขึ้นด้านใน เมื่อเขาได้รับบอลจากโอเดการ์ด สามารถจ่ายสวิตช์ไปยังฝั่งซ้ายให้กับซาก้า โดยที่คู่แข่งไม่สามารถข้ามมากดดันเขาได้ ไว้และซาก้าลงเล่นด้วยกัน สองพันแปดสิบแปด นาทีร่วมกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งคู่มีความสำคัญแค่ไหน เราจะเห็นว่าไว้มีการจ่ายบอลให้กับซาก้ามากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่น โดยเขาผ่านบอลสำเร็จ สามร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ซึ่งเป็นเส้นสีแดงตามภาพด้านล่าง นั่นคือค่าเฉลี่ย สิบสี่จุดสี่ ครั้งจากไว้ไปที่ชาก้าตลอด เก้าสิบ นาที โดยคนที่จ่ายบอลให้กับชาก้าเฉลี่ยรองลงมาก็คือ เก้าจุดห้า ครั้ง และมาร์ตินโอเดการ์ด เจ็ดจุดศูนย์ ครั้ง มาดูแผนผังการจับบอลของไว้ในด้านล่าง ก็จะแสดงเห็นว่าเขาผสมผสานการเคลื่อนที่ในการโจมตีของเขาอย่างไร ซึ่งปกติแล้วเขาชอบที่จะ overlap ขึ้น แต่ก็มีขยับเข้าไปในเพื่อประสานงานกับชาก้า ในการเจอกับวูฟแฮมตันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ไว้จ่ายบอลให้กับชาก้า ยี่สิบเจ็ด ครั้ง การประสานงานของทั้งคู่แบบโดยตรง สร้างโอกาส เจ็ด ครั้งในฤดูกาลนี้ หรือ ศูนย์จุดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที และมีผลกับการเคลื่อนที่ที่หลากหลาย ทำให้ชาก้าสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ตัวอย่างในเกมกับสเปอร์ ไว้เห็นชาก้าอยู่ตรงบริเวณริมเส้น แต่เขาจะชะลอจนกว่าจะเห็นว่าเซสยองกำลังจะขยับเข้าไปใกล้กับชาก้า แล้วก็จ่ายทะแยงเข้าด้านใน ซึ่งชาก้าก็วิ่งไปรับบอล เปิดทางให้กับชาก้า ได้สามารถพาบอลพุ่งไปในกรอบเขตโทษคู่แข่ง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อันตราย ไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็ตาม เมื่อเทียบระหว่างไว้กับโทมิยาสุในตำแหน่งแบ็คขวา ไว้สามารถ overlap ขึ้นไป เพื่อสร้างความสับสนให้กับคู่แข่ง ขณะที่โทมิยาสุมักจะเล่นอยู่ด้านหลัง และปล่อยให้ชาก้าเล่นแบบ isolate ซึ่งไว้จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ทั้งในการวิ่งแบบ underlap หรือ overlap อย่างไรก็ตาม ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ของอาร์เซนอล เขาวิ่ง overlap ขึ้นมา แต่ชาก้าไม่มีมุมที่จะจ่ายให้กับเขา ดังนั้นจึงเลือกจ่ายเข้าในให้กับโอเดการ์ด ขณะที่ไว้วกกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้า ตัวประกบก็ต้องระแวงกับไว้ เป็นการเปิดช่องว่างให้กับชาก้าได้วิ่งสอดขึ้นมา โอเดการ์ดจ่ายบอลทะลุช่อง ก่อนชาก้าจะเปิดเร็วไปที่เสาสองให้กับทรอสซา ชาร์จบอลตุงตาข่าย